เอาละครับผมก็ต้องขอสวัสดีคนดูที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับวันนี้ก็มีสิทธิ์ขั้นสูงนะซีซั่นใหม่นะวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ ก็จัดไปเลยครับ450เพชรนะเบาๆโอเค ซีซั่นสูงจะเป็น48นะซีซั่นนี้ เหมือนจะเป็นเกี่ยวกับหมากฮงหมากฮอตอะไรเนี่ยสวยอยู่นะ ไปเลยนะครับสายฟรีกับสายเติมผมจะบอกนะ เก็บไปเลยสายฟรีตังสายเติมก็อาจจะเป็นรถตุ๊กๆนะครับ นี่เป็นไงสวยป่ะนี่เป็นไง ออกแนวแบบบักลุกบักลุกหน่อยนะครับสายฟรีก็จะเป็นป้ายชื่อป้ายโปรไฟล์ สายเติมก็จะเป็นที่เรียก airdrop นะนี่ได้5อัน สายฟรีก็เป็นที่เรียกคน3อันสายเติมก็จะเป็น skin ปืน อะไรไม่รู้เนี่ย เป็น skin ปืนนะครับนี่เป็นไงออกแนวแบบคล้ายๆเหมือนรถเลยนะ ประมาณนี้วิธีการทงการถือก็จะประมาณนี้นะครับนะ สายเติมก็ได้ชุดเหมือนเดิมแต่เป็นชุดผู้หญิงนะครับนี่เป็นไงชุดผู้หญิงสวยป่ะ แล้วก็เป็นไอ้นี่เป็นบัตรนะแล้วก็เป็น สายฟรีก็เป็นไอเหรียญโกบัตรโกสายเติมก็จะเป็นไอบัตรโปรไฟล์นะครับแล้วก็ได้เป็นทางด้าน ตัง500ครับแล้วก็ได้สายฟรีก็ได้ชุดนะนี่เป็นไง ชุดก็สวยอยู่นะครับสำหรับสายฟรีนะ สายเติมก็เป็นไอ้นี่บัตรโปรไฟล์เช่นเคยแล้วก็ได้เป็นทางด้านของตลาดสังหาร นะแล้วก็ สายฟรีก็จะเป็นบัตร diamond สายเติมไฮไลท์ชุดผู้หญิงนี่เป็นไงสุดยอดไปเลย โอเคก็สวยอยู่นะ สวยอยู่นะนี่เป็นไง ผมยังไม่ใช้นะเดี๋ยวผมขอกดออกก่อนนะ โอเคยังไม่ใช้กดออกก่อน ต่อไปสายเติมก็ได้เป็นอาหารสัตว์เลี้ยง สายฟรีก็ได้เป็น กล่องอะไรไม่รู้สักอย่าง เปิดไปเลย สายเติมก็เป็น บัตร diamond แล้วก็ได้เป็นทาง EXP 100ต่อไปคือผมยังไม่ได้รับนะ จะไปรีวิวดู สายฟรีก็เป็นไอ้นี่บัตรลดราคา สายเติมก็จะเป็นกล่องอัพปืนแล้วก็เป็นทางด้านของอะไรไม่รู้เนี่ยแล้วก็สายฟรีก็เป็นอาหาร สายเติมก็เป็น ปืน VSS นะนี่เป็นไง นะโอเคสายฟรีก็กล่องอีกเช่นเคยนะ ไม่มีอะไรมากครับมันก็ปะปนวนๆกันเวียนๆกันไป สายฟรีก็เงิน300สายเติมก็ บัตรปืนบัตรสุ่มปืน สายนี้สายฟรีก็เป็นชุดนะ ชุดหมากรุกนะ ต่อไปก็เป็นสายเติมสเก็ตบอร์ดนะนี่เป็นไง เหมือนมีทองทองออกมาจากด้านหลังนะ นะครับ สายเติมก็เป็นพวกบัตรพวกตังพวกอะไรพวกนี้ครับป้ายชื่อป้าย ปืนหลังอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นสายเติมเป็นระเบิดนะ ระเบิดหมากรุกนี่ ระเบิดออกแนวใหญ่ๆนะแต่มาดูความสวยนะ นี่แบบนี่มีหมากรุกชนกันอะ นี่มีหมากรุกชนกัน สายฟรีก็จะเป็นไอ้บัตรตั๋ว สายเติมก็จะเป็น พวกป้ายเช่นเคย แผนที่เสบียงสายฟรี สายเติมก็เป็นบัตรไดมอนด์แล้วก็สายฟรีก็เป็นกล้องอัพปืน สายเติมก็จะเป็นเหรียญอะไรไม่รู้เนี่ย บัตรเพิ่มเหรียญแล้วก็สายฟรีก็เป็นรูปโปรไฟล์โอเคอันนี้ก็จะเป็น สายเติมน่าจะเป็นกระเป๋านะ กระเป๋าโอเค นี่ก็เป็น <coughs> สายฟรีก็เป็นตัง500สายเติมก็ อาหารนะครับ อาหารสัตว์เลี้ยง สายฟรีก็เป็นกล่องอะไรไม่รู้สายเติมก็ นี่นะ เรียกว่าอะไร ไอเซกิตันนะครับนะ แล้วก็ใส่เติมก็เป็นในนี่ พวก ตาล่า แล้วเมื่อกี้อะไรไม่รู้เมื่อกี้อะไรทองทองไม่รู้นะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นใส่เติมเหมือน ใช่กระเป๋าอะไรอันนี้น่าจะกระเป๋านะ ลองใส่ดูดิเป็นกระเป๋านะครับนะ เป็นกระเป๋าต่อไปใส่ฟรีก็เป็นในนี่นะครับกระเป๋าแต่เป็นกระเป๋าของสายฟรีนะ ต่อไปก็จะเป็น เหรียญต่อไปก็เขาเรียกว่าอะไร กล่องอัพปืนนะครับได้5นะสำหรับสายเติมสายฟรีก็ได้อันหนึ่งนะครับนะมันจะสุ่มปืนไปนะ สายฟรีก็บัตรโกเหลือง สายเติมก็อาหาร สัตว์เลี้ยงอะไรเรื่อยเปื่อยนะครับ สายฟรีก็เป็นทางด้านของตาลาสังหารแล้วก็สายเติมก็กองไฟ สายฟรีก็อะไรไม่รู้เนี่ยครับและสายเติมก็ ชุดผู้ชายนะครับนี่เป็นไงเดี๋ยวดูเสื้อก่อน <coughs> นี่ก็คือเสื้อนะครับนะ เสื้อออกแนวขาวๆเหมือนนักรบเลย กางเกงก็ออกแนวแบบเหมือนเต้นรำอะไรพวกเนี้ยกางเกงใหญ่ๆ หมวกก็แนวออกแนวใหญ่ๆนะมีหมาฮอตอยู่ข้างบนด้วย แล้วก็ ขาดอะไรอีกอะขาดแว่นนี่เป็นไง ดวงตาแว่นมีแว่นเกี่ยวอยู่อันนึงนะ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การรีวิวสิทธิ์ขั้นสูงนะครับนะซีซั่นนี้นะครับนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย